เออ พวกเราเคยเถียงกับแฟนเรื่องเงินป่ะ ไม่ต้องเถียงหรอก เอาแค่รู้สึกตังหงิดตังหงิดในใจก็ได้ แบบ เอ๊ะทำไมบิลนี้เราจ่ายวะ เอ๊ะ แล้วเงินเก็บเราไปไหนหมด เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะ มันเป็นปัญหาคลาสสิกของทุกความสัมพันธ์เลยเว้ย ยิ่งกว่าเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้อีกจะบอกให้
เพื่อนๆ วันนี้เราไปเจอกระทู้หนึ่งในพันทิปมา ชื่อกระทู้สั้นๆ ง่ายๆ แต่อ่านแล้วต้องกุมขมับ ค่าใช้จ่ายของสามีภรรยา เจ้าของกระทู้คือตัวภรรยา จากบรรยากาศในกระทู้ที่เธอตั้งคล้ายเธอรู้สึกเหน็ดเหนื่อย รู้สึกทำงานไปโดยไม่เหลือเงินเก็บเลย แต่สามีเธอกลับมีเงินเก็บส่วนตัวเดือนละ 4,000 บาททุกเดือนทำให้เธอต้องมาตั้งกระทู้นี้เพื่อสอบถามการแบ่งค่าใช้จ่ายกันระหว่างสามีภรรยา โอเค ก่อนจะไปวิจารณ์อะไรเนี่ย เราต้องดูข้อมูลให้ครบก่อน จะได้ไม่หาว่าเรามโนไปเอง มา เรามากางบัญชีรายรับรายจ่ายของครอบครัวนี้กันแบบชัดๆ ทีละฝั่งเลย ทั้งคู่ทำงานคนละที่จะอยู่ด้วยกันแค่วันเสาร์อาทิตย์ หรือที่เราว่า Weekend Family นั่นแหละ เริ่มที่ฝั่งภรรยาที่เป็นเจ้าของกระทู้ก่อน รายได้ 18,000 บาทต่อเดือน ส่วนรายจ่ายของเธอบอกเลยว่าหนัก ค่างวดรถบวกค่าน้ำมัน 10,000 บาท ซึ่งรถคันนี้เป็นรถที่เธอซื้อเองก่อนแต่งงาน ค่าใช้จ่ายส่วนตัวจิปาถะ 3,000 บาท กองกลางรายจ่ายในครอบครัว 2,500 บาท เหลือใช้เดือนละ 3,000 บาท หลังหักค่าใช้จ่าย เป็นการใช้เงินแบบเดือนชนเดือนถึงสิ้นเดือน เธอไม่เหลือเงินเก็บเลย
อ่ะ สลับมาดูฝั่งสามีกันบ้าง รายได้ 16,000 บาทต่อเดือน น้อยกว่าภรรยานิดหน่อย เข้ากองกลาง 2,500 บาท ค่าใช้จ่ายส่วนตัว 3,000 บาท เงินเก็บ 4,000 บาท เข้าบัญชีส่วนตัว โดยสามีจะแบ่งให้ภรรยาใช้ 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อเดือน
ตีว่าประมาณ 2,500 ละกัน ส่วนในช่วงที่เจอกันเสาร์อาทิตย์ สามีจะเป็นคนออกค่าเที่ยวค่ากินให้ทั้งหมด ตีว่ากินไม่หรูเสาร์อาทิตย์ 2 วัน วันละ 1,000 หาร 2 ตก 500 บาทต่อคน 4 อาทิตย์ก็ 4,000
ในส่วนท้ายของกระทู้แสดงถึงความกังวลของผู้เป็นภรรยา ที่ตัวเองใช้ชีวิตเดือนชนเดือน โดยไม่มีเงินเก็บเลย ภรรยาจึงมาถามชาวพันทิปว่า คู่อื่นจัดสรรเงินกันอย่างไร
มาถึงตรงนี้เพื่อนบางคนอาจสงสารภรรยา แต่ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ เราคิดว่าสิ่งที่สามีให้สมเหตุสมผลแล้ว ถ้าเพื่อนๆเห็นต่างช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ตัวภรรยามีเงินเหลือใช้อีก 3,000 บวกเงินที่สามีแบ่งให้รายเดือนอีก 2,500 รวมแล้วเป็น 5,500 แต่กลับบอกไม่มีเงินเก็บเลย
สามีมีส่วนเหลือตรงนี้ 8,000 บาท กินกับเมีย 4,000 บาท เหลือ 4,000 ฝากเข้าเงินเก็บทั้งหมด
งงไหมคะ เราอธิบายเองยังงงเลย <laughs> ฮ่าฮ่านั่นแหละ ยิ่งถ้าสามีไม่มีรถ ต้องขึ้นรถเมล์ไปทำงานยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ ต้องบวกความยากลำบากระหว่างวันไปด้วย เขาเงินเดือนน้อยกว่า แต่เพราะเขาประหยัดจึงเหลือเงินมาแบ่งภรรยา และยังมีเหลือเก็บส่วนตัว ในความคิดเราเป็นสามีที่น่าชื่นชมมากเลยนะ แต่มันก็คือความเห็นของเราคนเดียว จะผิดจะถูกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเพื่อนๆ มา เรามาดูความคิดเห็นอื่นที่น่าสนใจในพันทิปกันบ้างดีกว่า
ความคิดเห็นที่ 1 ต่างคนต่างมีไม่เยอะ คุณมีค่ารถแพงเลยไม่เหลือ เรามองว่าเขาช่วยคุณระดับโอเคแล้ว ใช่ค่ะ เราเห็นด้วยกับเมนนี้ ความคิดเห็นที่ 2 ของแบบนี้ก็แล้วแต่คุยตกลงกันแหละครับ ถ้าสบายใจทั้งคู่ก็โอเค แต่แนะนำให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้ด้วยจะดีมาก จะได้มีหลักฐานเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมา อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ การทำรายรับรายจ่ายน่าจะช่วยได้พอสมควร
ความคิดเห็นที่ 6 ถ้ารักกันต่างฝ่ายต่างจะห่วงอีกฝ่าย ว่ามีเงินพอใช้ไหม แบบสามีคุณให้เงินคุณ 3,000 และออกค่ากินตอนอยู่ด้วยกัน เขารู้ว่าคุณต้องผ่อนรถ เขาเป็นคนใช้ได้นะครับ ให้คุณแล้วยังมีเก็บอีก 4,000 อนาคตต่างเงินเดือนสูงขึ้นจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ความคิดเห็นที่ 8 ปกติเงินเดือนสามีจะให้ภรรยาหมดเลยครับ แล้วภรรยาก็ให้ใช้จ่าย อาจจะวันละ 20 ถึง 100 บาท แล้วแต่ภรรยาครับ โห คอมเมนต์นี้สุดยอด แต่สำหรับคู่นี้เราว่าเขาอาศัยอยู่ด้วยกันและที่ทำงานใกล้บ้าน จึงสามารถให้วันละ 20 ได้ หรือมุกก็ไม่รู้นะคะอันนี้
ความคิดเห็นที่ 25 ของบ้านเราใช้แยกกระเป๋าค่ะ ค่ากินสลับกันจ่ายแบบไม่ได้ฟิกอะไร ใครอยากกินอะไร มื้อนั้นคนนั้นก็จ่าย ถ้าร้านไม่แพงมากสามีก็จ่าย ค่าใช้จ่ายของใช้ในบ้าน ถ้าเราไปซื้อเองเราจ่าย ถ้าไปด้วยกันสามีก็จ่าย ถ้ามีของอยากได้ที่ราคาสูงมาก และใช้ร่วมกันอย่างคอนโดก็หารเท่า หรือไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็หารเท่า รถสามีใช้คนเดียวเขาก็ออกเองหมด สามีรายได้มากกว่าเรานิดหน่อย และไม่ได้ให้เงินอะไรเรา คือเราไม่รู้จะเอาเงินเขามาทำอะไรด้วย รายได้เราลำพังก็ใช้พออยู่แล้ว ต่างคนจึงต่างบริหารเงินของตัวเองได้เลย ข้อดีคือมันเป็นเงินแยกกันชัดเจน มันก็จะมีอิสระในการบริหารเงินของตัวเองตามใจชอบ บวกป้องกันความเสี่ยงถ้าอีกฝ่ายใช้จ่ายผิดพลาด ก็จะมีอีกคนเป็นเสาค้ำให้ได้ บวกอยากได้ไรที่ราคาไม่สูงมาก อย่างคอนโดนี่ก็ไม่ต้องขออนุญาตอีกฝ่ายด้วย ข้อเสียส่วนตัวยังไม่เจอ กรณีเรามันทำได้เพราะต่างคนต่างเก็บเงินเก่ง และบริหารเงินเป็นทั้งคู่ จึงไว้ใจกันได้ว่าอีกฝ่ายจะใช้กันอย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่กระทบการเงินของอีกฝ่าย ก็จะปล่อยอิสระในการจัดการเงินของตนเองได้เลย
คอมเมนต์นี้เยี่ยมไปเลยค่ะ ทั้งสามีภรรยาน่าจะมีความสามารถในการจัดการเงินได้ยอดเยี่ยมทั้งคู่
ความคิดเห็นที่ 28 เราว่าเป็นการแบ่งที่ดูดีมากเลยค่ะ สามีคุณน่ารักดี เงินเดือนน้อยกว่า แต่ยังแบ่งมาให้คุณทุกเดือนเกือบ 20%และยังมีเงินเก็บของตัวเองด้วย ส่วนคุณผ่อนรถก็คือภาระของตัวเอง ผ่อนหมดก็เป็นของคุณเอง ถูกต้องแล้วค่ะ หลังจากหมดค่ารถ คุณก็จะมีเงินเก็บของตัวเองเช่นกันค่ะ เราเห็นด้วยค่ะ เจ้าของกระทู้หนักแช่ตอนนี้ ถ้าผ่อนรถหมด เท่ากับมีสินทรัพย์ก้อนใหญ่เลยนะ
ความคิดเห็นที่ 38 เขาบอกว่า สามีเงินเดือนน้อยกว่า แต่ก็ยังให้เงินภรรยาใช้ ต้องรักษาไว้ดีๆนะ ส่วนใหญ่คอมเมนต์ก็จะเป็นไปในแนวกันนะคะ คือ ชื่นชมตัวสามี และการจัดสรรเงินในแนวทางเดิมของเจ้าของกระทู้เหมาะสมอยู่แล้ว เพื่อนๆเคยเจอเรื่องประมาณนี้มาไหม มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ